นครวัด มหาปราสาทศักดิ์สิทธิ์กลางป่ากัมพูชา เคยเป็นหัวใจของอาณาจักรขอมโบราณค่ะ แต่คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเมืองที่เคยยิ่งใหญ่ถึงเงียบงัน และถูกกลืนหายไปในเงาไม้ ในช่วงศตวรรษที่ 12-13 นครวัดคือเมืองศูนย์กลางของอาณาจักรขอมค่ะ ถือว่าเป็นอาณาจักรที่ใหญ่โตสุดในโลกยุคกลางค่ะ มีทั้งวัง ถนน คูคลอง ระบบชลประทานที่ซับซ้อน แต่แล้วทุกอย่างก็กลับพังทลายลงค่ะ มุมมองนักวิชาการจากหลายประเทศก็วิเคราะห์ว่า สาเหตุหลักอาจไม่ใช่สงครามค่ะ แต่คือภัยแล้งครั้งใหญ่ซ้ำซาก จากหลักฐานชั้นดินในอ่างเก็บน้ำพบว่าเกิดภัยแล้งต่อเนื่องหลายสิบปี แม้ชาวขอมจะสร้างอ่างขนาดมหึมาเพื่อเก็บน้ำ แต่ก็ไม่อาจต้านทานสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนไปอย่างรุนแรงค่ะ บวกกับการแย่งชิงอำนาจระหว่างราชวงศ์และการรุกรานของอาณาจักรใกล้เคียง นครวัดจึงค่อยๆถูกทอดทิ้ง และกลายเป็นเพียงภาพในตำนานค่ะ และนี่คือบทเรียนจากอดีตที่ยิ่งใหญ่ แม้ว่าอารยธรรมจะรุ่งโรจน์เพียงใด แต่หากสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อ ก็อาจไม่รอดเช่นกันค่ะ และทุกคนคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ